คุณคงจะสงสัยว่าเสียงนี้คือใคร สวัสดีค่ะ ฉันชื่อตะวัน ฉันเป็นเด็กกรุงเทพที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่โคกสลุงชั่วคราว และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างฉันกับอาหารจานหนึ่ง
เอาหมกเห็ดพริกตะเกียไปถวายพระดีกว่า
ไปตลาดนะฝากซื้อของตามนี้หน่อยนะ น้าฝ้าย
เวลาเดินอ่ะ ดูบันไดด้วยอย่าใจลอย
อ๋อเออขอโทษ
แล้วเพิ่งย้ายมาเหรอ ไม่คุ้นหน้าเลย
ใช่เราเพิ่งย้ายมามาอยู่กับน้า
เป็นไงสนุกปะที่นี่
อืมไม่ค่อยนะ คือเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะน่าเบื่อไปหน่อยอะ
อ่ะ เอางี้ งั้นพรุ่งนี้ว่างปะ
อืม ไอเม็ดอันนี้คืออะไรหรอ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าลูกกำจัด เป็นพืชสมุนไพรท้องถิ่นของที่นี่ คนโคกสลุงอ่ะชอบเอามาทำพริกตะเกีย
พริกตะเกีย ชื่อคุ้นๆ ใช่ หมกเห็ดพริกตะเกียที่ฟิล์มเอาไปถวายพระองค์นั้นหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยววันเนี้ยฟิล์มจะสอนทำหมกเห็ดพริกตะเกีย รับรองนะว่าสูตรบ้านฟิล์มอ่ะอร่อย อ่ะวัตถุดิบของเราอ่ะก็จะมีหนึ่งเห็ด ขั้นตอนแรกเรามาหั่นเห็ดกันเถอะ แล้วเราอ่ะก็เอาเห็ด มาใส่ในชามน้ำเห็ดเอามาใส่ได้เลย
อือหือ
อ่ะ ต่อไปพระเอกพริกตะเกีย ใส่มากอร่อยมาก
อือหือ
อ่ะ คลุกให้เข้ากันแล้วก็ นำไปย่างบนใบตอง
โอเคแล้ว ใบโหระพาใส่ตอนไหน
ใส่หลังสุดเลย
แล้วเราใส่ใบโหระพาทำไมเหรออันนี้อยากรู้
เพื่อเพิ่มกลิ่นและก็รสชาติของมัน
อ๋อ
นี่ บอกเลยว่าคำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอ <laughs> ลองดูมา นี่ ลองดู เอ๊ะก็ได้ อร่อย เฮ้ย ก็บอกแล้วว่าอร่อย อยากกินทุกวันอะ ฟิล์ม
ทำหมกเห็ดพริกตะเกลือกินกันเถอะอยากกินหมกเห็ดกินหมกเห็ดหมกเห็ดพริกตะเกลือ
อยาก สวัสดีค่ะ ฟิล์มพูดค่ะ
ฮัลโหลนี่ตะวันนะ คือเราต้องกลับกรุงเทพแล้วอะ
ฮะ ไม่เห็นรู้เลยว่าต้องกลับวันเนี้ย
พ่อแม่เราเขากลับมาแล้วอะเราเลยต้อง รีบกลับบ้าน ยังไม่รู้เลยว่ามีโอกาสได้มาไหมอะ
ไม่เป็นไร เดินทางปลอดภัยนะ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับหมกเห็ดพริกตะเกียนี่ บางครั้งเราก็คงลืมไปว่าอาหารไม่ใช่แค่ทานเพื่ออิ่มท้องอย่างเดียว มันยังทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน ไม่ใช่แค่รสชาติที่ติดอยู่บนปลายลิ้น แต่ยังเป็นรสชาติของความทรงจำที่ติดอยู่ในใจ ทุกจาน ทุกคำ คือช่วงเวลาที่เราไม่อยากให้มันจบลง และฉันก็คิดว่า นั่นแหละคือความหมายที่แท้จริงของอาหารจานนี้